แถวกรุงเทพมันไม่ว่าง
ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติ ระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร
ตุสัมภาโร โค
โค
วินัส
สตุ
ตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขี ที
ที
คายุ
ฆายุโก
ภ
ภ
วะ
วะอภิ
อภิวาทนาสี
สิ
ลิส
ลิ ส
นิ
นิจัง
จังวุ
วุ
ธาปจายโนจัต
ตารโอธัมมา
วัฏฐานติอายุวันโนสุขัง
ติอายุ สุ
ภาลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภา
เวนะ
สัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังจินนรัตนัง
นุภาเวนะ
จตุราสีติสหัสสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกัตตยานุภา
เวนะ
ทินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตราย
ยา
สัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตตุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัตโก
ธนวัตโก สิริ
วัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรก ยาเวราโสกาสัตตุสุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิทานัง
พังโสทิ
ภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสวาสตวาสาจะอายุจจีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุทิ
ภวันตุเต
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเต
ขอขอบพระคุณทุกท่าน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ